นี่คือหนังเจ้าหญิงจากดิสนีย์ที่พวกเรามีมูวี่ชอบมากที่สุดครับก่อนเข้าลงเนี่ยผมไม่คาดคิดจริงๆครับว่าจะชอบมันได้ขนาดนี้แต่ก่อนจะไปฟังรีวิวเต็มๆนะครับขอบอกข้อมูลเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้กันก่อนลายาจากดิสนีย์คนนี้เป็นเจ้าหญิงสัญชาติเอเชียครับแถมเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซะด้วย ซึ่งเราสามารถนับเธอเป็นเจ้าหญิงจากดิสนีย์ได้แม้จะไม่ได้อยู่ในทีมออฟฟิเชียลแบบพวกสโนไวท์ซินเดอเรลล่าหรือว่ามูหลานก็ตามลายาเธออยู่ในฐานะเจ้าหญิงแบบไม่เป็นทางการนั่นเองครับซึ่งนอกจากตัวลายาเองแล้วก็ยังมีแอนนาแล้วก็เอลซ่าจากฟรอเซนด้วยที่อยู่ในลิสต์นี้ครับข้อมูลอีกอย่างที่เพิ่งเปิดเผยมาจากมือเขียนบทของเรื่องนี้ก็คือลายาคนนี้มีต้นแบบมาจากคุณยายยาอุรัสยาของเรานี่แหละครับโดยตัวเรื่องเนี่ยจะมีจุดเริ่มต้นจากตำนานแห่งซีซูครับ พญามังกรที่เคยกำหลาบความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นช่วยให้มหาคนครคูมันตรานั้นรอดพ้นจากการล่มสลายไปได้หลายร้อยปีต่อมาเราบางกรได้หายไปจากอาณาจักรยิ่งใหญ่เพียงหนึ่งเดียวมันได้ถูกแบ่งแยกออกเป็น5แต่และเมืองนั้นตั้งชื่อตามอวัยวะส่วนต่างๆของมางกรจุดเริ่มต้นอยู่ที่อาณาจักรหัวใจเจ้าหญิงลาย,ยาและพ่อได้เผเชิญกับภายคุกค,คามจาก500ปีก่อนที่กราบใอมกครั้ง เจ้าหญิงน้อยต้องออกตามหาสิ่งเดียวที่จะแก้ไขสถานการณ์นี้ได้นั่นก็คือมังกรตัวสุดท้ายที่หายไปมันคือการเดินทางเพื่อกอบกู้และรวบรวมอาณาจักรให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้งเจ้าหญิงและผองเพื่อนจะทำได้หรือไม่ติดตามได้ในลายาแอนเดอรัสดราก้อนครับสิ่งแรกที่มันเตะตาผมจากลายาเรื่องนี้ก็คืองานเสีย์ภายในเรื่องครับพื้นหลังของโลกใบนี้ตั้งอยู่บนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอาจริงๆจะเรียกว่าลุ่มแม่น้ำโขงก็ได้ครับคขมเมนพมาา่าลราเวียดนามและไทยเราไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันครับว่าจะมีโอกาสได้เห็นอะไรแบบนี้ในหนังฟอร์มยักษ์ทุกอย่างเนี่ยพอเป็นแอนิเมชันแล้วมันสวยงามมากจริงๆแล้วก็เพลินตาแบบสุดๆทีมงานเนี่ยทำการบ้านมาเยอะมากๆเข้าใจถึงเสื้อผ้าวิถีชีวิตวัฒนธรรมต่างๆพวกเขาเข้าใจเป็นอย่างดีครับคนไทยอย่างเรานั่งดูไปก็จะเอ๊ะไปซะทุกอย่างในเรื่องครับ ไอ้นั่นก็น่าจะใช่ไอ้นี่ก็น่าจะมาจากไทยทุกอย่างเป็นธรรมชาติมากๆลื่นไหลและไม่ติดขัดเลยแถมใส่ใจทุกรายละเอียดแค่ฉากกินข้าวเนี่ยก็มีถ้วยชามสไตล์บ้านๆที่ดูธรรมดาแต่ก็ยังสามารถสวยงามได้ตัววังกรของรายาก็มีต้นแบบมาจากพญานาคนี่แหละครับต่อมาจะขอพูดถึงสิ่งปลูกสร้างอย่างวัดวาปราสาทที่มันถูกแต่งเติมไปด้วยลายเส้นที่คุ้นตาพอได้เห็นเนี่ยมันตื่นเต้นมากๆครับมันถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี มันเหมือนกับเรากำลังเล่นเกมในซีรีส์อย่าง s s a s s i n s Creed ครับใครที่ไม่รู้จักเนี่ยมันคือเกมที่เราจะรับบทเป็นนักฆ่าตามประวัติศาสตร์ต่างๆและจุดเด่นของเกมนี้ก็คือมันสามารถจําลองเมืองในสมัยโบราณออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบและมีรายละเอียดมากๆกรุงโรมเป็นกรุงโรมครับเอเธนส์เป็นเอเธนส์เมืองในลายานเนี่ยก็ให้ความรู้สึกแบบเดียวกันเลยมันเต็มไปด้วยเอกลักษณ์เฉพาะผมคิดเสมอครับว่าศิละปะของบ้านเรานั้นมันน่าสนใจ ถ้าได้ไปอยู่ในภาพยนตร์ดีๆคงจะเป็นอะไรที่สวยงามมากๆวันนี้ผมได้เห็นมันกับตาตัวเองแล้วครับแต่แน่นอนครับว่าท่านหนังมีดีแค่ฉากเนี่ยมันก็คงไม่ต่างอะไรกับสุภาษิตท,ที่ว่างามแต่รูปจูบไม่หอมรายาเป็นหนังที่ไม่มีจุดเนื่อยเลยครับมันเต็มไปด้วยฟีลของการประจนภัยมีการเดินทางมีเป้าหมายที่ชัดเจนด้วยความที่เธอนั้นต้องลอนเล่ไปตามอาณาจักรต่างๆที่มีสภาพแวดล้อมที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงทะเลทรายภูเขาป่าทึบ หรือแม้แต่ตลาดน้ำใช่ครับฟังไม่ผิดหรอกตลาดน้ำจริงๆมันดูตื่นเต้นแล้วก็มีอะไรใหม่ๆให้เราได้ดูตลอดครับยังไม่ทันจะเบื่อฉากนี้ก็เปลี่ยนใกล้จะเบื่อก็เปลี่ยนครับอีกส่วนที่สำคัญก็คือเราจะได้ดูฉากบูโดยนางเอกของเราลาย,ยาน,นี่แหละครับบอกเลยว่ามีตลอดทั้งเรื่องไม่ต้องรอไปถึงคลายสมัยครับฉากบูก็บูจริงๆซัดเป็นซัดหมัดต่อหมัดการต่อสู้ในเรื่องนี้เนี่ยก็ได้อิทธิพลมาจากศิลปะการต่อสู้ต่าง ลีลาการออกท่าทางของรายาเนี่ยใครดูแล้วต้องมีคุณคุนกันบ้างไม่ต้องแปลกใจครับเพราะว่ามันมีพื้นฐานมาจากมวยไทยและวิชากระบี่กระบองแถมยังมีการไล่ระดับไปเรื่อยๆด้วยต้นเรื่องเนจะแค่เบาๆหอมปากหอมคอและจะไปเริ่มพีคแบบสุดๆในช่วงองค์สุดท้ายของหนังครับนอกจากการต่อสู้แล้วชายแอคชั่นที่เล่นกับสภาพแวดล้อมของถนัดพีดิสนี์เขาก็ยังทําได้ยอดเยี่ยมเช่นเคยเมื่อนําไปผสมกับสภาพแวดล้อมที่หลากหลายมันมีอะไรให้เล่นเยอะมากๆครับ ทุกอย่างดูสร้างสรรค์แล้วก็เจ๋งมากๆมันดูเป็นหนังที่เต็มไปด้วยไอเดียแล้วก็ไม่น่าเบื่อเลยต่อมาขอพูดถึงตัวละครกันบ้างครับหนังดิสนีย์จะไม่ให้พูดถึงเจ้าหญิงเลยก็คงจะแปลกๆใช่ไหมล่ะครับตัวลายาเองคาแรคเตอร์ของเธอเนี่ยเป็นเด็กสาวที่ไม่ได้ห้าวครับแต่ดูกาการซะมากกว่ามีความทะเล่นนิดๆเป็นคนที่มีอารมณ์ขันแต่ก็เจอความเศร้าอยู่เธอมีหลากหลายคาแรคเตอร์ที่ซ้อนกันอยู่ในตัวละครนี้ครับทำให้เธอเนี่ยดูมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นมีอารมณ์และมีความรู้สึก นำทางตัวเองด้วยความคิดในด้านลบใครที่เบื่อเจ้าหญิงโลกสวยน่าจะถูกใจเรื่องนี้อย่างแน่นอนครับเราลองนึกภาพจำของเหล่าเจ้าหญิงดิสนีย์กันดูพวกเธอมีความยิ่งใหญ่อยู่ในตัวเต็มเปี่ยมบางคนกล้าหาญบางคนก็กะตันอยู่และซื่อสัตย์บางก็ฉลาดหลักแหลมมีความเป็นผู้นำแต่เจ้าหญิงคนนี้เธอไม่ได้มีสิ่งเหล่านั้นอยู่ในตัวตั้งแต่เริ่มครับแต่เนื้อเรื่องจะนำพาเธอไปเธอจะได้เรียนรู้และเติบโต แม้แต่ในตอนสุดท้ายตัวผมเองก็ยังรู้สึกว่าลายานั้นไม่ได้มีความยิ่งใหญ่เหมือนกับเจ้าหญิงองค์อื่นๆแต่เธอคือคนธรรมดาที่สามารถสร้างเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ครับสรุปครับรายานี่เป็นหนังแอนิเมชั่นที่ผมรู้สึกว่าตัวเจ้าหญิงไม่ต้องแบกเคยไหมครับเวลาดูแอนิเมชั่นของดิสนีย์เรารู้สึกว่าองค์ประกอบอย่างอื่นเนี่ยมันไม่น่าสนใจเท่ากับตัวเจ้าหญิงบางครั้งผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับ แต่กับลายาแอนเดอร์ลัสจากอนมันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยครับมันสมบูรณ์แบบในทุกองค์ประกอบไล่ไปตั้งแต่ง,งานศิลป์การเดินเรื่องฉากแอคชัน่นคาแรคเตอร์พวกเรามีมูฟวี่หลงรักทุกอย่างเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ตอนจบเนี่ยพวกเรานั่งคุยกันไม่หยุดเลยครับมันดีมากจนพวกเราเนี่ยยากจะหาคำพูดมาอธิบายความประทับใจนี้ได้จริงๆและผมจะขอยืนยันคำเดิมนะครับที่พูดไว้ต้นคลิปนี่คือหนังเจ้าหญิงจากดิสนีย์ที่พวกเรามีมูฟวี่ชอบมากที่สุด สิบเต็มสิบเอาไปเลยครับจากพวกเราเสียดายเหลือเกินครับที่มันเข้าในช่วงจังหวะที่ไม่ดีเอาซะเลยศักยภาพต่างๆของเรื่องนี้มันดีมากจริงๆเชียร์สุดใจให้มีภาคต่อครับแม้มันจะเป็นไปได้ยากมากก็าตามนี่คือหนังที่เหมาะสำหรับทุกคนจริงๆครับผมนึกไม่ออกเลยว่าหนังเรื่องนี้ใครดูแล้วจะไม่สนุกผู้ใหญ่สามารถดูได้และเด็กก็สามารถดูดีที่สำคัญผู้ใหญ่เนี่ยน่าจะดูสนุกกว่าเด็กด้วยนะครับมีง่ายคิดมากมายให้เก็บเกี่ยวมันเหมาะสำหรับครอบครัวแบบสุด และอีกอย่างหนึ่งก็คือใครที่อยากเห็นศิลปะแบบบ้านเราในโซนเราเนี่ยในเวทีระดับโลกนี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวแล้วนะครับดูในลงไม่มีผิดหวังแน่นอนผมเนี่ยคิดว่าน่าจะไปซ้ำรอบ2แน่นอนครับและสําหรับใครที่สงสัยเรื่องภาคไทยว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวพวกเราจะไปดูมาอีกหนึ่งรอบแล้วจะมาบรรยายตรงปากหมุดให้นะครับเอาความรู้สึกล้วนๆกันไปเลยแต่เช่นเคยครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไงจะสนุกแบบที่พวกเราบอกหรือไม่ ตัวคุณเองเท่านั้นเป็นผู้ตัดสินครับกับลายาแอนเดรัสดากอนลายาและมังกรตัวสุดท้ายวันนี้ทุกโลงภาพยนตร์นี่คือหนังที่ผมอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆครับ